ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ก้าวมาวันนี้ยิ้มเอ้ย
ครับปู่
สิบเจ็ดพ่อล็อกไว้แล้วอืมพ่อไม่เอาแล้วอืมพ่อเอาสิบเก้ามามันจะหมุนตุ้ยรุ่ยตุ้ยรุ่ยอืม
สิบเจ็ดล็อกไว้แล้วติปู่
เออจะวัดดวงเบิ่งเด้อมึงเด้อ หาผู้ใดมือโชคมือราบมือโชคมือมันก็คงจะได้เนาะ ท่านผู้ใดบุญผ้ามาวาสนาบ่มือกับบ่ได้ จะเสี่ยงทายด้วยกุญแจเบอร์สิบเก้า อันนี้คือเบอร์สิบเก้านะยิ้มนะอืม
ครับปู่
เบอร์สิบเก้าถามว่าจะเปิดกุญแจ ที่อืมหอปู่ฤาได้หรือไม่อืมวันนี้เปิดที่หอนะ ปู่ฤาเอาสมบัติไปเสี่ยงไว้เนี่ยค่ะอืมผู้ใดจะเปิดได้ว่าค่ะ ถามว่าหำเปิดได้ไหมอืม หำบ่มันเจ้าของมันอืม ยืมเปิดได้บ่บ่มันเจ้าของยืมก็เปิดบ่ได้
ครับปู่
นั่งเกลียงนั่งเลี้ยงก็เปิดบ่ได้อืม หมอลำคมกิจก็เปิดบ่ได้ อืม คือนั่งนาชาพระแหล่ก็เปิดบ่ได้แตงโมก็เปิดไม่ได้ ถามว่าแม่ครูเปิดได้ไหม ได้
สาธุสาธุครับ
แม่ครูเป็นผู้เปิดได้ เปิดเข้าไปร่องบุญไป จะได้หรือไม่อ่ะปูดื้อ ด้วยแรงอธิษฐานของ แม่ครูอืมช่วยดลบันดาลให้แม่ครูได้โชคได้ลาภได้โชคได้ไหมเปิดกุญแจเบอร์สิบเก้ามันจะเข้าหรือบ่เข้าอืม เตรียมตัวเยี่ยม
ครับปู่
เตรียมตัวเร่งเป้าอืมเร่งเป้าเลย ซ้ายหันขวาหัน รึ ออกเฉยป้า ตัวออกแล้วเยี่ยมไป
ออกกับบ่ปู่
กุญแจเบอร์สิบเก้าเปิดหอปูดีได้ เปิดเข้าไปได้วันแม่ครู่ อ่าแล้วปู่ลีจะให้แม่ครูเท่าไหร่ ตอบมาวันนี้ปู่ลีเอาเขาได้แล้วใช่โยตบมือมาอืม เออเบอร์สิบเก้าเปิดใจ มือพักตบมือเลยอืม ชื่นชมยินดีนะยิมเนาะ
ครับ
ปู่ลีจะให้แม่ครูเท่าไหร่ ปู่ลีว่าอืมอ่ะ ในเมื่อบ่ชอยก็คือสิบ่รอดจักคน เอาแม่ครูเปิดได้ผู้เดียวบ่ ถ้าเปิดได้ผู้เดียวอืมเอาไปเก็บใจ ให้ลูกน้องมันสิพ่อบ่มันคือหน่อยแค่ว่าฉันว่าอืม แม่ครูว่าหน่อยก็เอาตามหน่อยละปู่ว่าซั่นอืมฮะ ให้แม่ครูมาโต เออต่อขึ้นต่อห้อง เก้าสิบแห่ง
เก้าสิบแทงสาธุสาธุปู่
อืม มันว่ามันได้หน่อยตัวเก้าสิบนี่ค่ะ
ครับ
อืมให้แม่ครูมาโตเก้าสิบแท่งเนาะอืมปู่ตาว่าไงปู่ตาก็เลยว่าเจ้าให้เก้าสิบบ่อืมเจ้าให้ไปเลยเก้าสิบแต่ค่อยให้เจ็ดสิบเพราะว่าจะคือว่ายืม
ปู่ตาเจ็ดสิบบ่ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
เป็นงั้นปู่ตาคือให้เจ็ดสิบปู่นี่คือให้เก้าสิบอยู่ที่บุญอยู่ที่บุญบารมีได้ยืมเด้อ
ครับ
บุญไผบุญมั่นแข่งกันว่ามือได้แต่ปู่ตาให้เกิดคือให้ลูกหลานไปต่อขึ้นต่อห้อนปู่นี่ก็ว่าอืมให้ลูกสาวให้แม่คู่ไปต่อขึ้นต่อห้อนไปแจกคนแล้วแต่สิแจกว่ากันว่าอืมสรุปว่าอืมสรุปว่าแจกได้ไหมได้พอถือว่าพ่อกันคุณรักยิ่ง
ครับปู่
แต่กระจงไว้เรื่อยๆแต่ว่ามันแจกเมื่อเด้อละเก้าสิบเมื่อคู่ก็ได้เออมือเก้าสิบก็สิแจกเขาหมดเจ้าของก็สิบ่เหลืออืมแม่คู่ก็จงไว้จักสิบจักเก้าเด้อืมแต่ถ้าผู้ตาให้แม่คู่เจ็ดสิบแล้วแม่คู่จะแจกจ่ายบ่แจกจ่ายในเมื่อแจกจ่ายก็จงไว้เด้อ
สาธุ
มีลูกเจ็ดสิบให้เขาไปจักห้าสิบกับพ่อเด้อจงไว้จักสิบจักเก้ากับพ่อเมื่อคู่น่ะว่ามันแจกแล้วแจกเลยแจกแล้วแจกเหมือนเด้อยืม
ครับปู่
จงไว้อืมสมมติว่ามือเจ็ดสิบจังแค่เจ็ดสิบก็แค่ยืมอืมเขาเอิ้นเจ็ดสิบบ่
ครับปู่ เอิ้นเจ็ดสิบครับ
ถ้าแจกคนไปห้าสิบน่ะมันก็ยังเหลือมันบ่
ครับ
เหลือเท่าไหร่หนูยืม
เหลือสองครับเหลือ
สอง
อืม
ยี่สิบครับ
อืมอืม
เอา
เออมันเหลือเท่านั้นอืมแต่ถ้ามือเก้าสิบจงไว้จักสิบจักเช้าได้เด้ออืมอืมทุกกูหูจักแล้วล่ะอืมเดี๋ยวจะไปสู่หูจักมันเดี๋ยวจะบุญก็ยังบอกอยู่ทุกกูหูจักแล้วล่ะสิบกับข้าวผู้ใดสิฝึกป่านนั้นสิบกับยี่สิบว่าซั่นเมื่อหรือสิบสองบ่เอาก็แล้วจะสิตายแล้วค่ะอืม
อืม
<laughs> สิบยี่สิบอืมเออเขาเขาให้ไปคัดตื้อข้ามสอนใจเนาะว่าให้ไปเรียนเรียนเบื่อเนาะอืมก็แล้วก็คือเปลือยเอาเนาะหำเนาะ
ครับ
หำว่ากูงงแปดอย่างเดียวว่าจะให้กูหน่อยเพราะได้ทั้งหลายคืออืมหำจะได้ตัวเดียวบ่หำ
ครับผม
ตัวเดียวก็ดีบ่หำ
ตัวเดียวอยู่ดีปู
สิบอืม
อืม
สาธุ
เท่านั้นแหละลูก เออเพราะว่าเด็กมันมีสิบตัวมั้ย
ครับ
ไก่ตัวเดียวเนี่ยแค่ศูนย์หอดหนึ่ง ชิบเก่งบ่พอปล่อย
จริงครับปู่
ตัวเดียวมีสิบตัวหนึ่ง
ครับ
ไก่ตัวเดียวเลยคือ แค่นั้นมั้ยครับอืม ชื่อได้ก็ได้เด้อชื่อบ่ได้ก็บ่ได้มีแค่นี้โอเคเนาะ หมดหรือยังมาใครจะถวายอะไรมาเออ เออเดี๋ยวมาดูกูกูกูจะเมาบ่เนาะ กูบ่เมากับพ่อบักข้าวคือคือว่ากันอืม โอมาดูกูกุยมาดูกูกุย น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำพระคือ กินแล้วให้แม่ครูถูกหวยรวยเบอร์กินแล้วให้แม่ครู ได้พาลูกหลานได้ซื้อได้สร้างเด้อ สร้าง มหาเจดีย์สิบเก้ายอดสิบเก้ายอดนะลูกนะอืมเอาละมหาเจดีย์เบิ้งเอาทายเบิ้ง
สาธุสาธุปู่
ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ้งอืมมันเจดีย์ มะพร้าวชาวบ้าน กินแล้วหวานธรรมดาอืม แต่มันก็สดชื่นไปนานเนาะอืมบ่หวานหลายอืม พอพอกินยืมพอกิน
ครับปู่
อืม มะพร้าวพอดีกินเนาะชื่อถุงละจักบาทก่อน เก้าสิบหรือเจ็ดสิบก่อน ชื่อเก้าสิบ บอก เออถูกก็ดอกอืมพอซื้อก็ดอกอืมเอาไปซื้อคือเก้าละเก้าสิบเนาะ อืมเห็นว่าเจดีย์ เจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดสั่งย้ำพอเราเร็วเนาะ พูดได้อยากนอนกับเมื่อนอนเด้ออย่ามาหาวอยู่นี้อืม อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันเฮงๆแล้วก็รวยๆทุกทุกคนนะลูกตาปู่ซื้อพระค้าพร้อมกับปู่รี เออมาให้โชคให้ราบให้โชคให้มันว่ากันไม่คู่ว่า เออขั้นบ่มันแต่ถือว่านิมนต์อีกนึกจังไดอืม
นิมนต์ให้เราละปู่
อืมว่าก็จะโชคได้อีพอว่าสั่นขั้นบ่มีโชคก็สิเฮ็ดบุญจังได้ผู้ใดสิมีเงินมาเฮ็ดแต่นี่นี่สินกับบ่มีสิจ่ายอยู่นี่หำว่า แต่ค่าน้ำมูกน้ำมันมากก็ยังจมอยู่กับวินังประไพ เท่าสิบ่เหมิดตีเท่าเพิ่นว่าอืม เออคันเติมน้ำมันไปเฮาสิเหลือจักบาทบ่ล่ะเท่าอืมมีแฮงว่าซั่นชดใช้คนอยู่ว่าซั่น เออไปเฮ็ดงานเจ้าหนี้เขาสิสร้างเฮาบ่ฮู้อืม
มีแต่เจ้าหนี้นั่งข้างๆนี่ปู่
อืม สิบอกให้คันเจ้าหนี้สร้างเฮา แฮงดีหำบ่ต้องมาอืม เออไปนี่ไปซื้อกันมันแล้วซ้อกัน อืมมาเว้าง่ายแต่พอบ่ซั่นคันเว้าง่ายจังซั่นก็สิบ่ยากดอกแม่ครูว่า เออ เรามีหนี้ต้องชดใช้เนาะก็คือมีกรรมก็ต้องชดใช้เข้าใจยัง
ครับ
หนี้กับกรรมบ่แตกต่างกันเด้อเยี่ยมเด้อฟังพอสิเว้าให้ฟังเรื่องหนี้กับเรื่องกรรมอืมถ้าเราเป็นหนี้เพราะอะไรรู้จักบ่เป็นหนี้ย้อนหยังย้อนอยากได้แม่นบ่
ครับปู่ ครับ งานจากใดครับปู่
เออย้อนจะถูกเลขแม่นบ่
ครับ
คันมันบ่ถูกแล้ว มันเป็นหนี้เราเด้อเยี่ยม
แม่นอยู่ครับปู่
มันบ่ได้สำเร็จมันเหมิดสำเร็จมันเป็นหนี้เป็นสินก็คือกัน ถ้าเฮาบ่ใช้หนี้เหมิดบ่เยี่ยม
บ่บ่เบิดครับปู่
นอกจากเจ้ามือเขาสิอารมณ์อร่วยหรือว่ายกเลิก
แม่นอยู่
ข่อยเว้านำเจ้าแม่นบ่
<laughs>
คือเหมิดแม่นบ่
ครับ
เออ แต่ว่าหายากอยู่เนี่ยอย่าง
จ้า
ยกเลิกถ้าเป็นเรื่องเป็นหนี้เป็นสินยกได้บ่
คันได้สิบสองล้านมื้ออื่นสิยกเลิกแล้วปู่
อืม
เสียงได้
ได้สิบสองล้านจะถึงยกเลิกโอ้
จ้า
อืมก็มีแนวมาตอบโต้คือเก่าอืมก็ต้องมีแนวขอมันบ่
จ้าปู่
มาดามหัว
จ้าปู่
ยกเลิกหนี้ซะอืม
เฮ็ดกะว่าคือกันกับแม่เตียงล่ะปู่
เอออีนางมาดามเรื่องยกได้บ่ยกยกหนี้น่ะ
อ๋ออันใหญ่ว่างไหนก็ว่างนั่น
โอ้ลูกเรื่องเข้าข้างกันเหมือนเรื่อง
ใจเดียวกัน